รุ้ง การที่เรารับคนที่ สาม เข้ามาเนาะ คนนี้ที่เขาเป็นคนใหม่ที่เข้ามาคุยกับเรา รุ้งไม่รู้สึกสงสารเขาเหรอครับว่าเขาจะอยู่ในสถานะแบบไหน หรือว่าต้องมานั่งรอคอยเวลาที่เราตกลงกันถึงจะได้พูดคุยกัน หรือว่าเขายอมรับในเงื่อนไขนี้ได้ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เราต่างมีคนของกันและกันค่ะ
อา
แต่ว่าด้วยความที่ที่เราแบบตอนนี้เราก็ไม่มีใครแล้วเราก็มีแค่เขาตอนนั้นก็ทำเขาก็ทำให้เรารู้สึกดีอะเราก็อาจจะกลายเป็นคนที่รู้สึกมากกว่าไปแล้วอะค่ะ
Club Friday.
ให้ไม่พอหรือขอมากไป
ให้ไม่พอหรือเธอขอมากไป ไหนรุ้งเล่าให้ฟังสิคะว่าเจออะไรมานะ
คบกับแฟนมาเก้าปี แล้วเพิ่งเลิกกันไปอะค่ะ
ค่ะ
ด้วยสาเหตุที่ว่าแบบลุงคิดว่าเก้าปีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เอ่อความสุขใช่ไหมคะแต่มันก็ไม่ได้มีความทุกข์ทั้งหมด
ค่ะ
แต่ว่ามันเหมือนมันมันเหมือนแค่ความรักของเราอะในโลกของเราอะมันมีแค่คนสองคนไม่พอมันมีทั้งการงานการเงินครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้สาเหตุหลายๆปัจจัยทำให้เราเลิกกันเอ่อเริ่มที่จะมีคนคุยแล้วคราวเนี้ยค่ะลุงไม่ได้โฟกัสว่าต้องเป็นคนคุยคนนั้นนะคะแต่แค่ว่าคิดว่าแบบเฮ้ยเรามีความสุขจากจากจากความสัมพันธ์อื่นได้อะคือเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่ความสุขเดียวที่เติมเต็มเราแล้วอะค่ะ
อืม
อืม
อันนี้
อืม
กำลังจะบอกว่าที่เลิกกับแฟนอะไม่ได้เลิกเพราะคนคนนี้นะคะแต่หมายถึงว่าอาจจะมีความสุขอื่นหรือว่ามีคนอื่นที่ดีกว่าให้เราไปค้นหาหรือรออยู่อะค่ะ
ครับ
จ๋ารุ้งนิดหนึ่งนะ คบกับแฟนมาตั้ง เก้า ปี แต่รุ้งบอกว่าที่เลิกกันไป เพราะว่าเรามีสิ่งอื่นๆด้วย คือที่พี่งงตรงเนี้ย เพราะทุกๆคนก็มีสิ่งอื่นๆเช่นเดียวกัน ทุกคนมีความรัก ทุกคนมีแฟน แต่ทุกคนก็มีงาน แต่ทำไมพี่ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น เป็นสิ่งที่ทำให้คนสองคนต้องเลิกกัน แต่ทำไมรุ้งถึงรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุล่ะคะ
อาจจะเพราะว่าลุงเป็นคนที่พยายามมากกว่าเขาอะค่ะคือทุกทุกทุกอย่างลุงเอาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในครอบครัวของเขาไปช่วยแบ่งเบาภาระของเขา มันทำให้ลุงอะเหนื่อยเอง
ซึ่ง
แต่จริงๆแล้วเวลาที่เราพยายามทำอะไรให้ใครสักคนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเรารักเนาะ แล้วเราอยากทำ เราจะไม่รู้สึกว่าเราพยายามนะครับ
ต้องบอกว่าระยะเวลาเก้าปีอะลุงพยายามมาตลอดอะค่ะตั้งแต่ม.ปลายอะนะคะอันเนี้ย
ค่ะ
คือจนเราเรียนจบด้วยกันมหาลัยที่เดียวกันทำงานยังเอ่ออยู่คอนโดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือลุงพยายามมาตลอดแล้วแล้วคือพอมาจุดหนึ่งที่เราทำงานเนี่ยเรามีชีวิตที่อาจจะแบบว่ามีแผนที่จะสร้างครอบครัวหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเขายังเหมือนเดิมเรารู้สึกว่าเรามองไม่เห็นอนาคตร่วมกัน
อืม
อืม
ทั้งที่เขาบอกว่าเราสามารถมีอนาคตร่วมกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็มีกันมาตลอดเก้าปีแต่ว่าด้วยคำพูดกับในทางปฏิบัติอะลุงยังต้องแบบ support เขาในทุกๆเรื่องอยู่คนเดียว
อ๋
อืมๆ
ไม่เห็นว่าเขาจะพยายามในสิ่งในในในสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับอนาคตของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ เอออันนี้ดูเป็นสาเหตุที่ชัดกว่าอีก
ครับ
เออ พี่รู้สึกว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นอันนึงที่ทำให้รุ้งรู้สึกว่า รู้สึกว่าทำไมเราเห็น goal ข้างหน้า ไม่เท่ากัน
เคยสื่อสารเรื่องนี้กับเขาบ้างไหมครับว่าเฮ้ยเธอฉันพยายามเยอะมากเลยเธอทำอะไรหน่อยสิเคยบอกกับเขาไหมครับ
เคยบอกค่ะ เคยบอกไป บอกมาตลอด จริง ๆ บอกมาตลอดเลย แต่ว่าอาจจะเพราะว่า อันเนี้ยรุ้งก็มีการคิดในมุมมองของเขาในระดับหนึ่งว่าแบบเขาอาจจะเชื่อใจเรา หรือว่าเขาอาจจะ เอ่อ เคยชิน แล้วก็อาจจะคิดว่าวัน อาจจะคิดว่ายังไงเราก็ เราก็ยังเป็นกับเขาอยู่ อย่างเงี้ย พร้อมที่จะซัปพอร์ตเขาตลอดไป
อืมๆ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็เลยแบบไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งอะเราจะหมดใจ หรือเราจะเปลี่ยนไปหรือเราจะแบบเลิกกันน่ะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะๆ
เพราะว่ารุ้งก็ไม่ได้มีความคิดที่จะเลิกกับเขามาเลยตลอดเวลาที่ผ่านมาจนมาแบบ เอ่อ เข้าปีที่ เก้า เนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่สุดแล้วเราก็เริ่มมีคนคุยใหม่
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วตอนที่คนคุยใหม่เข้ามาเนี่ย คนคุยใหม่เขารู้ไหมคะว่า รุ้งมีแฟนที่คบกันมาตั้ง เก้า ปีแล้ว
ค่ะ
อืม แสดงว่าเราก็บอกเขาหมดเนาะ เราก็ เราก็เปิดเผยนะ
ใช่ค่ะ
อา
แต่
บอกหมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรา
ครับ
เราตกลงกันว่าแบบ เอ่อ ระยะเวลาไหนที่เราจะคุยกันได้หรือไม่ คุ หรือไม่คุยกัน ไม่ติดต่อกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ปิดบังกัน
ครับลุงการที่เรารับคนที่สามเข้ามาเนาะคนนี้ที่เขาเป็นคนใหม่ที่เข้ามาคุยกับเราลุงไม่รู้สึกสงสารเขาเหรอครับว่าเขาจะอยู่ในสถานะแบบไหนหรือว่าต้องมานั่งรอคอยเวลาที่เราตกลงกันถึงจะได้พูดคุยกันหรือว่าเขายอมรับในเงื่อนไขนี้ได้แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เราต่างมีคนของกันและกันค่ะ
อาสิ่งที่วันนี้ลุงโทรเข้ามาลุงอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรครับ
ลุงต้องบอกก่อนว่า จริง ๆ แล้วอะ เรา เราต่างมีคนของกันและกัน ใช่ไหมคะ อ่า มันก็เป็นอะไรที่แฟร์ ๆ แต่ว่า ณ วันเนี้ย รุ้งอะเลิกกับแฟนแล้ว
อืม
แล้วกลายเป็นว่า รุ้งอะเป็นฝ่ายที่เป็นมือที่ สาม คนเดียว
อืม
เพราะทางนู้นไม่เลิก
ใช่ค่ะ ทางนู้นไม่เลิก เพราะเขา เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนี่คะ แล้วก็เขาก็แฮปปีกว่า
อืม
กว่าในสิ่งที่แบบรุ้งเจอกัน อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มันอยู่ในข้อตกลงตั้งแต่แรกด้วยหรือเปล่าครับว่าถ้าเกิดว่าเราลุงกับเขาคบกันก็คือเขาก็จะก็จะไม่เลิกกับแฟนอย่างงี้ไหม
คือเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเลิกกับแฟนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว รุ้งก็ไม่ได้มองว่าเขาจะต้องเลิกกันเพื่อมาแบบ
อืม อืม
มาจริงจังกับรุ้ง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าด้วยความที่ ที่เราแบบตอนนี้เราก็ไม่มีใครแล้ว เราก็มีแค่เขา ตอนนั้นก็ทำ เขาก็ทำให้เรารู้สึกดีอะ เราก็อาจจะไปกลายเป็นคนที่รู้สึกมากกว่าไปแล้วอะค่ะ
เราน่ะแฟร์ สอง คน แต่อีก สอง คนคือคนที่เป็นแฟนของเขาและคนที่เป็นแฟนของเรา เราก็ไม่ได้แฟร์กับเขานะ เวลาที่เราเลือก เลือกใครสักคนหนึ่งอะ เราควรรับผิดชอบไปถึงความรู้สึกของเขาด้วยอะค่ะ แต่ไม่ใช่ว่า ก็นี่ไงก็อยู่ ก็ไปอยู่เป็นแฟนเราแล้วไง เราจะไปคุยกับใครก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ก็เธอก็ยังเป็นแฟนอยู่ดีนั่นแหละ
อืม
ไม่มีใครอยากเป็นอันดับหนึ่ง ทุกคนอยากเป็นอันดับเดียวค่ะ ใช่ป่ะ ถ้าเป็นอันดับหนึ่งแปลว่ายังไงก็ตามก็ต้องมีอันดับสอง สาม สี่
อืม
แล้ววันนี้รุ้งได้เห็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นละ ตอนแรกก็ได้ได้ได้ไม่เป็นไรหรอก แล้วมันได้ที่ไหนล่ะ
อืม
พอถึงวันหนึ่งรุ้งก็อยากได้มากกว่าเดิม พอรุ้งก็จะงงว่า เฮ้ย ก็วันนี้โลกของฉันมีแต่เธอ แต่ทำไมโลกของเธอยังต้องมีอีกคนหนึ่ง
อืม
ลุงลืม
ใช่
ลุงลืมไปว่า ตอนแรกที่เริ่มเจอกัน รุ้งก็ไปรับเงื่อนไขนี้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ปัญหาของรุ้งตอนนี้ที่รุ้งบอกว่าอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เมื่อกี้รุ้งพูดออกมาประโยคนึงบอกว่า พอเราเลิกกับแฟนปุ๊บ เราก็ไม่มีใคร เราก็มีแค่เขา ไม่จริงอะครับ
อืม
ลุงเลือกที่จะมีแค่เขาต่างหาก จริงๆลุงมีโอกาสที่จะเลือกคนอื่นอีกตั้งเยอะ
อืม
อืม ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ติดเงื่อนไขแบบนี้แล้ว แล้วก็ไม่สามารถทุ่มใจให้ ทุ่มใจให้ลุงได้ จะกลับไปเป็นโจทย์เดิมเลยนะ ก็คือโจทย์แฟนเก่าเก้าปีที่ไม่มีใจให้มากขนาดนั้นนะ
มันเหนื่อยอะพี่บางทีแบบ
อืม
คือ
อืม
คือที่ที่อยากมาปรึกษาอะค่ะคือตอนเนี้ยลุงไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่ลุงกำลังทำอยู่อะมันคือความสุขที่แท้จริงไหมเพราะว่าตลอด
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ครับบอกเลย
เวลาเก้าปี
อืม
ค่ะตลอดเวลาเก้าปีอะลุงทำอะไรแบบแบบมีคนสองคนมาโดยตลอดอะพี่ไม่
ใช่
อืม
ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าหรือว่าแบบแค่วันหยุดเสาร์อาทิตย์การพักผ่อนของลุงคือคือใครสักคนหนึ่งมันคือบุคคลที่ไม่ใช่สถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เข้าใจเข้าใจ
แล้ว ลุงโสดมาอย่างเงี้ยลุงก็คือเหมือนแบบยังยังหา safe zone ยังหาณจุดจุดนั้นที่ลุงเคยสบายใจหรืออะไรเงี้ยไม่เจอลุงก็เลยไม่รู้ว่าลุงอ่ะต้องการที่จะมีใครสักคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิตหรือว่าลุงยังไม่ลองทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวเพื่อหาความสุขให้ตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าเก้าปีอ่ะคือทำสองคนมาตลอดเนี่ยค่ะมันเป็นสองเวที่แบบว่าเราจะต้องไปมีใครอีกสักคนหรือเปล่า
อืม
การใช้ชีวิตอย่างรุ้งเสี่ยงมากนะ ที่รุ้งเอาความสุขทุกข์ของเราไปผูกไว้ที่ใครสักคนหนึ่ง รุ้งบอกว่า เก้า ปีที่ผ่านมา รุ้งต้องจะต้องมีกิจกรรม มีอันนั้นอันนี้ใช้ชีวิตกับอีกคนหนึ่งมาตลอด แต่รุ้งก็ไม่ได้เรียนรู้จะรักษาเขานะ ในวันนั้นที่หนูคบกับแฟน เก้า ปี แล้วน้องบอกว่านั่นคือความสุขของหนู หนูก็เดินไปมีคุยกับคนอื่น จนความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่สองละ เป็นสาม
ค่ะ
เออ และไม่ใช่แค่สามนะ จริงๆพ่วงสี่ด้วยซ้ำ เพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่ คนใหม่ของหนูก็มีคนของเขาอยู่หนูต้องนับเขาด้วยนะคะ เพราะเขามีผลต่อความสัมพันธ์ของเราเช่นกัน และพอวันนี้เรากำลังจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะรุ้ง คือฉันเลือกจะเป็นโสดหรือเป็นมือที่สาม โสดก็แค่ไม่มีใคร ดีกว่าไปแย่งคนของใครนะ เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าคนทุกคนอยู่ได้ น้องคะ ตอนเราคลอดออกมาจากท้องแม่ไม่ได้จูงมือใครออกมาด้วยนะ
ค่ะ
นะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูใช้วิธีการเลือกคนหรือคิดแบบเนี้ย ใครก็ได้มาอยู่ข้างๆฉันทีที่สุดหนูก็แค่เพิ่มสถิติอกหักให้ตัวเอง อย่าเฝ้าหา safe zone จากคนของคนอื่นค่ะ เพราะแค่เขาเป็นคนของคนอื่น ก็ไม่ใช่ safe zone แล้วล่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ให้ไม่พอหรือขอมากไป